ครับ วันนี้ เราจะ ประหยัดอย่างไรนะครับ กับ มอเตอร์ รอบเดินเบานะครับของ Lancer นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเราถอดปลั๊กออกไปแล้วนะเราไม่ได้ใช้มอเตอร์เดินเบานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรอบที่แอร์ทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเมื่อแอร์ทำงานมันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ เราก็ใช้สวิตช์ลมแทน นะฮะในการที่จะควบคุมแอร์ นะครับนี่ก็คือ1ตัว ครับนี่1ตัว นะครับแล้วก็มีอันนี้1ตัว ควบคุม พวงมาลัย power นะครับ ในภาวะเศรษฐกิจ ถดถอย มอเตอร์เดินเบาแท้ก็ตัวละประมาณ 6,000 นะครับส่วนตัวที่แทนแล้วมีคุณภาพหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 จะเห็นได้ว่ามันแพงมากแล้วประมาณ3 ปีมันก็เสียแล้วนะครับส่วนมอเตอร์รอบเดินเบา ที่มากับรถยนต์ ก็นานหน่อยนะครับ แต่ 6,000 ก็คงจะรับไม่ไหว ตอนนี้เรามาดู ครับอันนี้เป็น หน้าปัด นะฮะจะเห็นได้ว่า เครื่องยนต์วิ่งอยู่ที่1,000 รอบ นะ1,000 รอบนะครับ เมื่อคอมทำงานแล้วก็เมื่อ คอมตัดไม่ทำงานก็เหลือประมาณ900รอบนะครับเห็นไหมครับอันนี้เข็มวัดรอบอยู่ที่900รอบนะครับเมื่อไม่มีโหลดคอมแอร์ นะเมื่อมีแอร์ก็อยู่ที่ประมาณ1,100นะครับ เห็นได้ว่าเครื่องก็วิ่งเรียบดีนะครับ ตัดปัญหา ค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเปลี่ยนมอเตอร์รอบเดินเบากระตุกกระตุกน่ารำคาญด้วยนะครับการที่เราหันมาใช้สวิตช์ลมเนี่ย1ถูก นะครับ2ทนกว่า แล้วก็ผมเอาไปขับ test มาแล้วนะครับว่าก็ไม่มีการกินเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมอย่างไร นะครับ นะครับ ก็โอเคนะครับไม่แตกต่างกับการที่เราใช้มอเตอร์รอบเดินเบา แต่ว่าเนื่องจาก รถคันนี้ ประหยัดตลอด แม้กระทั่ง จะเห็นได้ว่า คอย หัวเทียนนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้ของแท้เพราะมันแพง นะครับ นะฮะ แต่นี้อาการเสียที่มันจะเครื่องสะดุดหรืออะไรรวนแบบนี้เนี่ย เราก็จะลดปัญหาลงมาเยอะจากการที่เราจะต้องไปคอยตรวจสอบดูว่ามอเตอร์เดินเบาเสียหรืออะไรเสียทีนี้มอเตอร์เดินเบาเราก็ตัดทิ้งไปเลย เวลาเครื่องรวนเครื่องสะดุดเครื่องวิ่งสะอึกอะไรเงี้ยนะครับก็ให้มาดูที่คอยหัวเทียนกับ หัวเทียนอย่างเดียวถ้าเป็นส่วนใหญ่ ส่วนระบบ ทางเดินของอากาศ นะฮะก็แค่ถอดถ้าเราอยากจะให้สบายใจก็เอามาทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไม่ได้ใช้ท่อเดิม ก็มีเสียงดังหน่อย อันนี้ก็เป็นเสียงดังของหัวฉีดแก๊ส นะครับ รถคันนี้ใช้แก๊สอย่างเดียว อาจจะมีการสะอึกมั่งนะเพราะว่านี้เราใช้ คอยหัวเทียนของแทน นะครับทั้งสองชุดแล้วก็จะเห็นได้ว่า หัวสำหรับหัวนี้นะครับเพิ่งไปเคลมมาเมื่อกี้ครับใช้ไปได้20วัน อันนี้เราก็จะดูว่า ส่วนยี่ห้ออื่นนั้นเราเคยใช้มาแล้วนะก็อยู่ได้ประมาณ10,000 กิโล นะส่วนอันนี้เราก็จะลองดูว่ามันจะใช้ได้นานไหม นะครับแต่ก็ทำให้เวลาเราซ่อมบำรุงเนี่ยเราก็จะตัดปัญหาเรื่อง การเสียหายของมอเตอร์รอบเดินเบาไป ก็จะเหลือเพียงคอยหัวเทียนหรือระบบไฟก็เป็นส่วนใหญ่ นะครับ โอเค เรามาให้ดู รอบ นะฮะรอบเดินเบามาดูที่หน้าปัดอีกที นะฮะ เห็นไหมครับพอคอมเพรสเซอร์ ตัดการทำงานก็จะอยู่ที่ประมาณ900รอบ900นิดๆนะฮะ ก็มีนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ผมว่ามันมาจากคอยหัวเทียนซึ่ง ที่ผมมีคอยหัวเทียนสำรองเมื่อกี้นี้ผมเอามาใส่ดูก็ มันจะนิ่งกว่านะฮะส่วนคอยแทนอันนี้เราจะลองใช้ดู นะครับว่ามันจะได้ดีแค่ไหน ตอนนี้เราสบายใจอย่างหนึ่งก็คือว่า เราจะตัดปัญหาเรื่อง การเสีย อาการเสียของมอเตอร์รอบเดินเบาแล้วทำให้เราแหมบางทีเราก็นึกว่าคอยหัวเทียนเสียนะครับ เราก็บางทีเราก็นึกว่าคอยหัวเทียนเสียหรือบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันมอเตอร์รอบเดินเบาเสียหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่เราก็เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้สวิตช์ลม การวิเคราะห์อาการเสียก็จะลด นะฮะลดเรียกว่า ลดเงื่อนไขลงนะฮะทำให้การตรวจค้นอาการเสียนั้นแคบลงนะพูดง่ายๆก็คือ มีขั้นตอนน้อยลงเมื่อเรามาใช้ สวิตช์ลม นะครับโอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ